สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับก็พาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่หมู่ที่5นะครับบ้านคลองโรนะครับตำบลพ่วงพรมคอนอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งในวันนี้นะครับก็มีประชาชนในพื้นที่นะครับมารอรับถุงยังชีพจากทีมงาน IPM นะครับ Sale and Service จำกัด รวมไปถึงนะครับตัวแทนจำหน่ายจานส้มนะครับ IPM ในพื้นที่ ในวันนี้นะครับซึ่งในตำบล พ่วงพรมคอนวันนี้นะครับก็มีระดับน้ำนะครับจากในแม่น้ำตาปีนะครับก็ได้ท่วมนะครับบ้านเรือนของประชาชนทำให้ประชาชนนะครับเดือดร้อนกันหลายร้อยหลังคาครัวเรือน ซึ่งในวันนี้นะครับทางทีมงาน IPM Sale and Service นะครับรวมไปถึงนะครับทีมงานนะครับจำหน่ายจานส้มในพื้นที่ ก็ได้จัดทำถุงยางชีพนะครับมามอบให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับไปดูบรรยากาศการแจกถุงยางชีพนะครับให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ในวันนี้กันเลยครับ บริษัท IPM Sale and Service และตัวแทนจำหน่ายจานส้ม IPM ในพื้นที่ ก็ได้มอบถุงยางชีพนะครับช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลพ่วงพรมคอนอำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานีสำหรับวันนี้นะครับทีมงาน IPM Sale and Service และตัวแทนจำหน่ายจานส้ม IPM ในพื้นที่นะครับก็ได้ลงพื้นที่นะครับหมู่ที่ 5 บ้านคลองโร ตำบลพ่วงพรมคอนอำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นอีกหนึ่งจุด ซึ่งทีมงาน IPM Sale and Service นะครับและก็ตัวแทนจำหน่ายจานส้ม IPM ในพื้นที่นะครับก็ได้ลงนะครับพื้นที่หมู่ที่ 5 บ้านคลองโร ตำบลพ่วงพรมคอนอำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ระดับน้ำยังคงท่วมสูงอยู่รวมนะครับ2เมตร มีบ้านเรือนนะครับจมอยู่ใต้น้ำกว่า 200 หลังคาเรือน ซึ่งเป็นพื้นที่นะครับที่มีแม่น้ำตาปีไหลผ่านทำให้มวลน้ำขนาดใหญ่นะครับที่มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนกว่า 800 คน ปริมาณน้ำนะครับยังขยายพื้นที่ท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านเป็นบริเวณกว้างทำให้ชาวบ้านนะครับที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว ได้รับผลกระทบกว่า 250 ครัวเรือน บางจุดนะครับต้องอพยพออกไปอยู่ในที่ปลอดภัย เนื่องจากมีน้ำปริมาณมากนะครับและมีระดับสูง โดยเฉพาะในพื้นที่สวนยางนะครับที่เป็นที่ราบลุ่ม ระดับน้ำนะครับสูงกว่า 240 เซนติเมตร ชาวบ้านในพื้นที่ราบลุ่มนะครับยังมีน้ำท่วมขังสูงอยู่ ไม่สามารถสัญจรไปมาได้ ประชาชนส่วนใหญ่นะครับต้องการอาหารและน้ำดื่มสำหรับวันนี้นะครับได้มีทีมงาน IPM Sale and Service และตัวแทนจำหน่ายจานส้ม IPM ในพื้นที่นะครับมามอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องนะครับที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้จำนวน 800 ชุด โดยชาวบ้านนะครับได้กล่าวขอขอบคุณทีมงาน IPM ที่ได้นำถุงยังชีพนะครับมามอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วย
ครับผมผู้ใหญ่วัชระวรดิศรีนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 5 บ้านคลองโรตำบลพ่วงพุงคอน อำเภอเคียนซาสุราษฎร์ธานีนะครับก็ในส่วนของหมู่บ้านคลองโรมีประชากรทั้งหมด 785 คนนะครับ260 ครัวเรือนนะครับซึ่งปัจจุบัน ในหมู่บ้านทั้งหมดนะครับโดนน้ำท่วม หนักๆอยู่ 170 ครัวเรือนนะครับแล้วก็ในส่วนของ ที่เหลือก็คือโดนน้ำท่วมเหมือนกันซึ่งขณะนี้หมู่บ้านนะครับการสัญจรไปมาสัญจร ได้แค่ทางเส้นทางเดียวนะครับซึ่งก็ได้เฉพาะรถ ขนาดใหญ่นะครับรถเล็กผ่านไม่ได้นะครับ เส้นทางที่จะไปอำเภอบ้านนาสารซึ่งมีสะพานแม่น้ำตาปีอยู่ตอนนี้เราข้ามไปไม่ได้เนื่องจากมี ความสูงของน้ำอยู่ระดับประมาณ1 เมตรนะครับแล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนของชาวบ้านนะครับก็ในส่วนของ พืชผลทางการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นปาล์มน้ำมันหรือว่ายางพารานะครับหรือว่าในส่วนของผู้ที่ ทำประมงนะครับก็ได้มีผลกระทบ อย่างทั้งหมดนะครับยิ่งช่วงนี้นะครับก็ อย่างสวนปาล์มน้ำมันในบริเวณนี้จะโดนน้ำท่วมทั้งหมดก็เข้ามาแล้วก็อย่างวันนี้นะครับของบริษัท IPM นะครับที่ได้มามอบถุงยังชีพให้กับชาวบ้านทำให้พวกเราทุกๆคนนะครับผมคิดว่าทุกๆหมู่บ้านทุกๆจังหวัดทุกๆอำเภอนะครับที่ประสบภัยคงได้รับกำลังใจอย่างนี้แล้วก็สามารถทำให้พวกเรา ผ่านอุปสรรคครั้งนี้ไปได้ครับผม
ก็ผมสุพนัท คงรักครับเป็นราษฎรในพื้นที่หมู่ที่ 5 <coughs> บ้านกองโรแห่งนี้ครับที่ได้รับผลกระทบ ที่เกิดจากภาวะน้ำท่วม ซึ่งก็ น้ำก็มาไหลหลากเร็วมาก ซึ่งก็ได้รับ ความช่วยเหลือจากผู้นำชุมชน ผู้นำท้องที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบล โดยเฉพาะ ทางผู้ใหญ่ได้ประสานงาน ที่จะมาการช่วยเหลือตรงนี้ และก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลพ่วงมงคลทางอำเภอเคียนซาหน่วยงานต่างๆ ก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ที่มาช่วยเหลือชาวบ้านในการน้ำท่วมครั้งนี้ฐานะที่เราเป็นชาวบ้านคนหนึ่งก็อุ่นใจที่เห็นหน่วยงานต่างๆ ได้เข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ครับ ก็ต้องขอบคุณทางหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าทาง ข้าราชการต่างๆก็ดูแลเราเป็นอย่างดีตอนนี้ไม่ทอดทิ้งชาวบ้าน ผมก็ในฐานะราษฎรคนหนึ่งในหมู่ 5 พื้นที่ที่รับผลกระทบก็ขอขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานรวมถึงจานส้ม IPM ที่มาแจกของในครั้งนี้ให้กับชาวบ้าน ซึ่งทุกคนก็ได้รับกันโดยความพอดีและก็พอเพียงครับ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ซึ่งในวันนี้นะครับก็มีประชาชนในพื้นที่นะครับมารอรับถุงยังชีพจากทีมงาน IPM นะครับ Sale and Service จำกัด รวมไปถึงนะครับตัวแทนจำหน่ายจานส้มนะครับ IPM ในพื้นที่ ในวันนี้นะครับซึ่งในตำบล พ่วงพรมคอนวันนี้นะครับก็มีระดับน้ำนะครับจากในแม่น้ำตาปีนะครับก็ได้ท่วมนะครับบ้านเรือนของประชาชนทำให้ประชาชนนะครับเดือดร้อนกันหลายร้อยหลังคาครัวเรือน ซึ่งในวันนี้นะครับทางทีมงาน IPM Sale and Service นะครับรวมไปถึงนะครับทีมงานนะครับจำหน่ายจานส้มในพื้นที่ ก็ได้จัดทำถุงยางชีพนะครับมามอบให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับไปดูบรรยากาศการแจกถุงยางชีพนะครับให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ในวันนี้กันเลยครับ บริษัท IPM Sale and Service และตัวแทนจำหน่ายจานส้ม IPM ในพื้นที่ ได้มอบถุงยังชีพช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในพื้นที่หมู่ที่ 4 และ 5 ตำบลพ่วงพรมคอนอำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ทีมงาน IPM Sale and Service ได้ลงพื้นที่นะครับตรวจสอบความคืบหน้า กรณีเกิดน้ำท่วมขังนะครับในพื้นที่ตำบลพ่วงพรมคอนอำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ยังมีน้ำท่วมขังนะครับอยู่หลายหมู่บ้านสำหรับในพื้นที่หมู่ที่ 4 บ้านบางดีนะครับตำบลพ่วงพรมคอนอำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยในขณะนี้นะครับระดับน้ำยังคงเพิ่มนะครับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยสูงกว่าเมื่อวันที่ 8 มกราคม พศ 2560 ประมาณ 20 เซนติเมตร เนื่องจากมีมวลน้ำขนาดใหญ่นะครับที่ไหลมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ไหลลงสู่แม่น้ำตาปีเพิ่มระดับมากขึ้น ซึ่งในวันนี้นะครับทางบริษัท IPM Sale and Service และตัวแทนจำหน่ายจานส้ม IPM ในพื้นที่ ได้จัดทำถุงยังชีพนะครับมามอบให้กับชาวบ้านจำนวน 800 ชุด ทางทีมงานบริษัท IPM Sale and Service ตัวแทนจำหน่ายจานส้ม IPM ในพื้นที่ ร้านหม้อไฟจังหวัดสุราษฎร์ธานี บริษัทลีโอเทคและกลุ่มร้านค้าลองเซ่กล้องวงจรปิด และกลุ่มชาวบ้านอำเภอนาสารนำโดยนายทิวากรเจียมสุนทรกุล ผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัท IPM Sale and Service และนายสุรชัยชีวนันทพร เจ้าของร้านหม้อไฟซุปเปอร์แซสุราษฎร์ธานี ได้จัดทำถุงยังชีพนะครับมามอบให้กับชาวบ้านหมู่ที่ 4 บ้านบางดี ตำบลพ่วงพรมคอนอำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับวันนี้บริษัท IPM Sales and Service นะครับก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ภาคใต้นะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่อำเภอเคียงซาจังหวัด สุราษฎร์ธานีนะฮะก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในครั้งนี้ นะครับรวมถึงตัวแทนจำหน่าย กล่องรับสัญญาณดาวเทียม IPM ตอนนี้เราลงมาทั้งหมดแล้วเนี่ยสองพื้นที่นะครับ สองพื้นที่เมื่อวานเนี่ยเราไปช่วยเหลือที่จังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปต่อที่จังหวัด กระบี่
ผมนะฮะเป็นตัวแทนจากร้านหมอไฟสุราษฎร์ธานีซุปเปอร์เซ็ตนะครับในเขตของสุราษฎร์ วันนี้นะครับเราก็มองเห็นถึงความเดือดร้อนจากอุทกภัย นะครับของชาวบ้านในเขตของจังหวัดสุราษฎร์ธานี และที่สำคัญครับก็ขอขอบคุณมายังคุณเบนนะฮะ Sales and Service จากบริษัท IPM จำกัดนะครับผู้จำหน่ายจานส้อมที่มามอบถุงยังชีพ ให้กับผู้ประสบอุทกภัยครั้งนี้นะฮะจำนวน 500 กว่าถุงนะครับ เพื่อให้ชาวบ้านได้ ประทังกันไปนะครับในยามนี้เราไม่เคยทิ้งกันนะครับสำหรับเพื่อนทุกๆคนจากร้านหมอไฟนะครับ